นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง รักนี้พี่จัดให้ แต่งโดยช่อง Napha story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ กันชายหนุ่มรุ่นพี่ปีสี่เจ้าของฉายา รักเธอทุกคนที่เพื่อนๆและรุ่นน้องที่สนิทต่างพากันตั้งให้เขา เพราะความหล่อและจีบรุ่นน้องปีหนึ่งและทุกปีที่เป็นดาวเด่น จนเป็นที่รู้จักกันว่า เขามีความเจ้าชู้ ระดับ10เต็ม10ขาว ตี๋ เกาหลี ที่สาวๆพากันกรี๊ดกร๊าด ทั้งกลุ่มของเขามีเพื่อนชายหน้าตาดีและหุ่นคล้ายๆกัน จึงทำให้กลุ่มของเขานับ10คนเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัย วันนี้เป็นวันที่รุ่นน้องปีหนึ่งต้องมาทำการแสดงต่อหน้ารุ่นพี่ที่ได้เป็นกรรมการ ซึ่งรุ่นพี่ก็คือกลุ่มของกัน การแสดงของรุ่นน้องเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต้องทำ และการแสดงที่ต้องทำก็คือ มีทั้งเล่นละคร ร้องเพลง เต้น เพราะรุ่นพี่จะเป็นคนให้คะแนนทั้งหมด ภายในโดมใหญ่ เวทีที่ถูกจัดขึ้นอย่างสวยงาม กันและพรรคพวกนั่งอยู่ต่อหน้าเวทีเพื่อดูการแสดงของน้องๆ และที่ขาดไม่ได้ คือการแซวจากพี่ๆ ที่ทำให้บรรยากาศดูสนุกสนาน เรียกเสียงหัวเราะได้อย่างดี พวกรุ่นน้องก็แบ่งเป็นกลุ่ม ตามการแสดง บางกลุ่มก็มี10คนบ้าง 5คนบ้าง ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังแสดงอยู่บนเวที สายตาของส้มฉุน หญิงสาวธรรมดาที่ไม่ได้ดูโดดเด่นเช่นใคร เธอยืนมองกลุ่มพี่ๆกรรมการอยู่ที่ด้านหลังเวที เพราะต่อไปเป็นคิวของเธอ กระโปรงรัดรูปตัวยาว ถึงหัวเข่า เสื้อตัวใหญ่ ผมตรงสั้นปะบาทำให้เธอดูมั่นใจ เมื่อเวลาใกล้เข้ามาถึงทุกที เป็นอะไรวะส้ม ฉันเห็นแกยืนมองพวกพี่ๆกรรมการอยู่นานแล้วนะ เดียเพื่อนสนิทของเธอถามขึ้น เปล่าหรอก แค่หมั่นไส้พวกพี่กันน่ะ คิดว่าหล่อดูดีแล้วจะแซวใครก็ได้งั้นเหรอ แกกลัวพี่กันแซวแกเหรอวะ เปล่า ฉันรู้ตัวน่ะ แบบฉันไม่ได้อยู่ในสเปคของพี่เขาหรอก แค่หมั่นไส้ หรอ เออ เธอตอบเพื่อนด้วยหน้าเซ็งๆ ถึงตายกันแล้วนะส้ม สู้ๆนะ โอเค เธอยักคิ้วให้กับเพื่อน แล้วถือกีตาร์คู่ใจเดินขึ้นเวทีมาเพียงลำพัง สายตาของเธอมองเห็นรุ่นพี่ที่เป็นกรรมการนับสิบคน ที่มองเธอด้วยความสงสัย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวครับน้อง น้องจะโชว์คนเดียวเหรอ กันถามขึ้น ค่ะ น้องคิดว่าน้องมีดีมากพอที่จะทำให้พวกพี่ให้คะแนนน้องได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คำพูดของกันทำให้ส้มฉุนรู้สึกหมั่นไส้เขามากกว่าเดิม หนูไม่สวย ไม่ใช่ว่าจะไร้ความสามารถนะคะ พี่อย่าเพิ่งรีบตัดสินสิคะ พี่กัน คำพูดของเธอทำให้ทุกคนที่รอดูการแสดงนับพันคน ส่งเสียงหัวเราะชอบใจกันยกใหญ่ และทำให้กันสนใจในตัวของเธอเป็นพิเศษ พี่ขอโทษ แหมพูดซะพี่ดูไม่ดีเลยนะ งั้นหนูเริ่มนะคะ เชิญครับ น้องคนเก่ง กันทำสายตาแพรวๆใส่เธอ เมื่อเขาพูดจบ ส้มฉุนที่ไม่ชินกับอะไรแบบนี้ และคิดว่า กันและเพื่อนๆของเขาคงจะกวนเธออยู่แน่ๆ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อส้มฉุนค่ะ และที่ขึ้นมาแสดงคนเดียว เพราะเพื่อนๆในกลุ่มไม่มีใครร้องและเล่นดนตรีได้ ฉันจึงต้องโชว์คนเดียว ไม่ได้คิดว่าตัวเองมีดีขนาดนั้นนะคะ เธอพูดจบ แกแอบใช้หางตามองมาที่กันที่นั่งรอรับการท้าทายและพูดประชดประชันของเธอ แสบ แสบจริงๆ ดึงดูดฉันได้ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในดาวเด่นเลย กันบ่นเบาๆ และเสียงกีตาร์ที่ส้มฉุนเล่นก็ดังขึ้น และตามด้วยเสียงร้องเพลงใสๆของเธอ เพลงวานเกยตื้น ที่เธอร้องยิ่งทำให้กันเห็นถึงเสน่ห์ในตัวเธอ เขานั่งเอามือเท้าคางจ้องมองเธอตาไม่กระพริบ เสียงเพลงจากเธอทำให้เขาเพลิดเพลิน หวั่นไหว และอินกับเพลงสุดๆ สีหน้า แววตา ท่าทางอันมีเสน่ห์ของส้มฉุน เมื่อได้จับกีตาร์ร้องเพลง ทำให้ชายหนุ่มหลายคนหลงเสน่ห์ของเธอไม่แพ้กัน กันที่จ้องมองเธอ ตาไม่กระพริบ และหลังจากแสดงจบ เสียงตบมือก็ดังขึ้น และขอให้เธอร้องเพลงและเล่นกีตาร์ต่ออีก จนกันต้องรีบพูดขัด นี่คือการแสดงเพื่อให้ผ่านกิจกรรม ร้องเพลงเดียวก็พอ ส่วนใครที่ชอบ ก็ไปหาฟังเวลาอื่นเอาแล้วกันนะ น้องส้มฉุนคงอยากร้องให้ทุกคนฟังแน่นอน จริงไหมครับน้อง ค่ะ พี่กัน และเมื่อถึงเวลาให้คะแนน ส้มฉุนยืนลุ้นอยู่บนเวที ด้วยกำลังใจจากพี่ๆ เพื่อนๆ ที่ชอบการโชว์ของเธอ แต่เธอก็กลัวกันจะแกล้ง จึงรอลุ้นด้วยความกังวล และเมื่อผลคะแนนออกมา เธอก็ได้100 คะแนนเต็ม พร้อมกับรอยยิ้มจากทุกคนที่มอบให้กับเธอ และกันเองก็ยิ้มหวานให้เธอด้วย จนเธอรู้สึกแปลกๆ ขอบคุณนะคะ เธอรีบเดินลงจากเวที ในหัวของเธอตอนนี้มีแต่รอยยิ้มของกันที่ทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิด ใจสั่น ความรู้สึกของเธอมันดูแปรปรวนไปหมด เฮ้ย ส้ม ทำไมแกร้องเพลงเก่งจังวะ ฉันเพื่อนสนิทแกยังไม่รู้ขนาดนี้เลย แถมแกยังโดนพี่กัน หนุ่มสุดฮอตของที่นี่แซวอีก เขินปะวะแก ไม่อะ เฉยๆ ฉันโชว์จบแล้ว ฉันขอกลับบ้านก่อนนะ รู้สึกแปลกๆว่ะ อ้าว แล้วแกไม่รอดูพวกฉันเหรอ ขอโทษนะเดีย ฉันรู้สึกแปลกๆ มันแปลกจริงๆว่ะ ไปก่อนนะ เธอคุยกับเพื่อนด้วยอาการรีบร้อน หน้าแดง มือสั่น และรีบเดินไปหยิบกระเป๋ากลับบ้านไปทันที ปล่อยให้เพื่อนอย่างเดียที่ไม่เคยเห็นอาการแบบนี้ของเธอ ยืนงงเป็นไก่ตาแตก เวลาผ่านไปยังไม่ถึง5 นาที เดียก็ต้องรู้สึกแปลกใจมากกว่าเดิม เมื่อกันหนุ่มสุดฮอตเดินมาถามหาส้มฉุนที่ด้านหลังเวที น้องครับ น้องเห็นส้มฉุนที่ร้องเพลงเมื่อกี้ไหม กันถามเดียขึ้น ส้มฉุน พี่กันมาถามหาเพื่อนหนูเหรอคะ ใช่ ว่าแต่ส้มฉุนอยู่ไหนเหรอ เดียแทบกรีดลั่นเมื่อได้พูดคุย ได้รู้ว่าการมาถามหาเพื่อนของเธอ ทั้งๆที่ยังไม่รู้เหตุผลได้ซ้ำ แค่ได้คุยก็ถือว่าฟินสุดๆแล้ว ส้มฉุนเพิ่งกลับบ้านไปเมื่อกี้ค่ะ กลับบ้าน ค่ะ เห็นบ่นว่ารู้สึกแปลกๆ หน้าแดงด้วย ไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะพี่ แล้วบ้านส้มฉุนอยู่ที่ไหนเหรอ เดียอ้ำอึ้งเมื่อการถามแบบนั้น บอกมาเถอะน่า ส้มฉุน อยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ เดี๋ยวหนูส่ง location ให้นะคะ ว่าแต่พี่ถามที่อยู่เพื่อนหนูทำไม มีอะไรหรือเปล่าคะ พี่มีธุระจะคุยด้วยนิดหน่อย อ๋อ ค่ะ งั้นหนูให้ยืมกุญแจนะคะ เผื่อพี่รีบจริงๆ น้องมีกุญแจห้องของส้มฉุนด้วยเหรอ ค่ะ พอดีเพื่อนหนูอยู่คนเดียว แล้วก็กลัวผีมากๆ จึงให้หนูไปนอนเป็นเพื่อนอยู่บ่อยๆ ขอบใจนะน้อง ที่บอกพี่ แถมยังให้ยืมกุญแจนี้อีก กันได้กุญแจและที่อยู่ของส้มฉุนมา เขาก็เดินกลับมาเป็นกรรมการเช่นเดิม แต่แววตาและรอยยิ้มกลับเปลี่ยนไป เขาเหมือนคิดอะไรบางอย่างอยู่ตลอด จนทำให้นั่งเหม่อลอยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และไม่แซวใครอีก นอกจากนั่งมองเวลาที่นาฬิกาข้อมือ เวลาผ่านไป การแสดงของน้องปีหนึ่งก็จบลงไปได้ด้วยดี เวลา 5 โมงเย็น กันที่กำลังขับรถเบนซ์คู่ใจออกจากมหาวิทยาลัย เขามอง location ที่เดียส่งมาให้ แล้วยิ้มกรุ้มกริ่ม ก่อนขับรถมุ่งตรงมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ตึก10 ชั้นอยู่ติดริมแม่น้ำ กันจอดรถแล้วเดินขึ้นไปยังชั้น 5 หน้าห้องหมายเลข 501 เขาปลดเน็กไทออกให้หลวม แล้วปลดกระดุมเสื้อ3 เม็ดด้านบนออก รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอีกครั้ง เขาไขกุญแจแล้วค่อยๆเดินเข้ามาในห้องของส้มฉุน ที่เดียให้กุญแจเอาไว้ เขามองไปรอบๆห้องที่เปิดไฟสว่าง เสียงน้ำจากฝักบัวทำให้เขารู้ว่า หญิงสาวที่เขาหมายปองกำลังอาบน้ำอยู่ เขาเดินสำรวจห้องสุดแสนจะน่ารักของเธอ ตุ๊กตาวางอยู่เต็มเตียง และตัวที่สะดุดตาเขา และทำให้เขาหัวเราะขึ้นมาเบาๆ คือตุ๊กตาหมีสีขาว ที่ถูกแผ่นกระดาษรูปใบหน้าของเขาแปะอยู่ และเขียนข้อความว่า เจ้าชู้ ฉันไม่ชอบพี่หรอก พี่กัน มันทำให้เขารู้ทันที ว่ายายสาวน้อยส้มฉุน แอบเผลอใจมาชอบเขา แต่กำลังพยายามปิดกั้นตัวเอง รักนี้เดี๋ยวพี่จัดให้ เขาพูดจบ ก็ถอดเสื้อนักศึกษาออก เหลือแต่กางเกงขายาว ที่ทำให้หุ่นและผิวใสๆของเขาดูโดดเด่นขึ้นมามาก กันเดินมาล้มตัวนอนบนเตียงของเธอ แล้วห่มผ้านอนอย่างสบายใจเหมือนบ้านของตัวเอง สักพักเสียงประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออก ส้มฉุนเดินนุ่งผ้าขนหนูสีขาวตรงมาที่เตียง เดีย ไหนบอกว่าวันนี้ไม่มาไง จะอยู่กับแม่ไม่ใช่หรอ เธอถามออกไป เพราะคิดว่าคนที่นอนอยู่นั้นคือเดียเพื่อนสาวของเธอ ทำไมไม่ตอบอ่ะ นี่แกแกล้งฉันเหรอ ได้ เธอกระโดดทับคนที่คิดว่าเป็นเพื่อน ทั้งๆที่ยังอยู่ในผ้าขนหนูผืนเดียวนั้น ส่วนกันที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มก็กอดรับเธอทันที มือหนาๆที่สัมผัสโดนตัวของเธอ ทำให้เธอสะดุ้งตกใจ และรีบดึงตัวให้ลุกขึ้น แต่กันก็ยังคงกอดเธอเอาไว้แน่น พร้อมเปิดผ้าห่มออก ส้มฉุนเห็นใบหน้าของเขาที่ยิ้มแป้น และมือที่โอบกอดเธอ เธอจึงกรีดลั่นห้อง แต่เสียงของเธอยังไม่ทันดังถึง2 วินาที กันก็เอามือมาปิดปากของเธอเอาไว้ เธอพยายามดันตัวของเธอออกจากเขา และรู้สึกว่าผ้าขนหนูที่คลุมตัวของเธออยู่นั้นกำลังจะหลุดออก อย่าเพิ่งโวยวาย ฟังพี่ก่อน การพูดแบบนั้น และผ้าขนหนูที่กำลังจะหลุดไปมากกว่าเดิม จึงทำให้เธอเงียบ และอยู่เฉยๆ พี่กัน พี่เข้ามาทำไม เข้ามาตอนไหน เข้ามาได้ยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะตอบ เธออยากทำธุระก่อนไหมล่ะ พี่จะนอนคว่ำหน้าให้ แต่นี่มันเตียงของหนู พี่มานอนไม่ได้นะ หรือจะให้พี่ลุก เขามองเธอได้สายตาแผ่วๆ ไม่ ไม่ก็ได้ แต่อย่าหันมาเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวหนูจะมาฟังคำตอบจากพี่ ว่าพี่เข้ามาในนี้ได้ยังไง เธอค่อยๆลุกจากตัวของเขา เธอเอาผ้าห่มมาคลุมหน้าของเขาเอาไว้ อกขาวๆของเขาทำให้เธอจ้องมองอยู่นาน แล้วก็รีบไปใส่เสื้อผ้า ขณะที่กันนอนคว่ำหน้าอยู่ เสร็จแล้ว พี่ลุกจากเตียงหนูได้แล้วค่ะ แล้วตอบหนูมาว่าพี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ กันลุกขึ้น แล้วเดินมายืนกอดอก แล้วเล่ารายละเอียด เรื่องเดีย บอกทุกอย่างมา แล้วพี่มีอะไรจะคุยกับหนูคะ ถึงต้องรีบมาขนาดนี้ หนูไม่ใช่ดาวเด่น พี่ไม่ต้องใช้แผนแบบนี้ก็ได้นะ ไม่รู้สิ รู้แค่ว่าอยากมาหา อยากเห็นหน้า แล้วก็บังเอิญ มารู้ได้ว่าน้องชอบพี่ เธอดูมีพิรุธเมื่อเขาพูดแบบนั้น ใครบอกพี่คะ นี่พี่หลงตัวเองเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่า ถึงหนูไม่สวย แต่หนูก็ไม่ได้หลงตัวเองนะ หนูรู้ว่าตัวเองเหมาะกับใคร แล้วที่ตุ๊กตานั้นล่ะ หมายความว่ายังไง ส้มฉุนรีบหันไปมองตามกัน เธอรีบวิ่งไปเก็บกระดาษรูปใบหน้าของเขาอย่างไว ของเพื่อนค่ะ ไม่เนียนเลยนะ แต่ช่างเถอะ ไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร เพราะต่อไปพี่จะตามตื้อเธอเอง เตรียมรับมือพี่ให้ดีนะ ไม่อะ พี่ออกไปได้แล้ว เอากุญแจหนูคืนมาด้วย เรื่องอะไรจะให้ นี่มันเป็นโอกาสของพี่ ก่อนไปพี่ขออะไรสักอย่างได้ไหม อะไรคะ กันคว้าเสื้อของเขามาใส่ แล้วเดินตรงเข้ามาหาเธอ เขาหอมแก้มเธออย่างไว โดยที่เธอยังไม่ทันได้ตั้งตัว นี่พี่ อย่ามาทำนิสัยเจ้าชู้กับหนูนะ หนูไม่ใช่เหยื่อของพี่ พี่กันบ้า เธอโวยวายตามหลังของกันที่เดินอย่างสบายใจออกมาจากห้องของเธอ พร้อมกับรอยยิ้ม คนบ้า มาทิ้งเน็ตไทไว้ในห้องเราอีก เธอรู้สึกงง เขิน และหน้าชาแปลกๆ ที่จู่ๆชายหนุ่มสุดฮอตของมหาวิทยาลัย และคือคนที่เธอแอบปลื้ม เข้ามาในห้องและพูดจาแบบนี้กับเธอ แต่เธอก็พยายามไม่คิดเข้าข้างตัวเอง และคิดว่ากัน ที่ทำไปคงเพราะจะเอาคืนที่เธอหักหน้าของเขาเมื่อกลางวันนี้ เธอจึงไม่คิดอะไรมาก ส่วนกัน เมื่อกลับออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของส้มฉุนแล้ว เขาก็ลบเบอร์ ลบไลน์สาวๆที่เขาเคยจีบและกำลังจีบออกจนหมด ต่อไปพี่จะตามจีบเธอให้ได้ ส้มฉุน แววตาเจ้าเล่ห์แวววาว ประกายขึ้นเมื่อเขาพูดจบ วันต่อมา ส้มฉุนรีบมาโวยวายใส่เดีย เรื่องที่บอก ที่อยู่และให้กุญแจกับกัน ขอโทษ ก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะเข้าไปหาแกนี่หว่า หรอ ไม่รู้หรือเต็มใจกันแน่ยะ เอาน่า เรื่องนั้นอะช่างเถอะ มีเรื่องใหญ่และใหม่กว่านี้อีกนะ เรื่องอะไร นี่แกไม่รู้จริงๆหรอ ป่านนี้เขารู้กันทั่วทั้งมหาวิทยาลัยแล้วล่ะ อะไรล่ะ แกก็พูดมาสิ ก็พี่กันไปต่อยกับพี่ซานเพื่อนห้องเดียวกันเมื่อคืนนี้ เรายังไงอะ แหม ก็เพราะเรื่องของแกไง พี่ซานอะบอกกับเพื่อนตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันว่า พี่เขาชอบแก และพูดประมาณว่า แบบ อยากอะไรวะ พูดมาสิเดีย อยากได้แก และพูดลามกอะไรประมาณเนี้ย พี่กันจึงต่อยพี่ซาน และพี่กันก็ประกาศตรงนั้นเลยว่าเขาชอบแก ใครจะมาจีบและวุ่นวายกับแกต้องข้ามเขาไปให้ได้ซะก่อน ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าผู้ชายสุดฮอตอย่างพวกพี่ๆเขา จะพากันมาชอบแก แถมมีเรื่องกันเองเพราะแกอีก ส้มฉุนได้ยินที่เดียพูดแบบนั้น เธอก็นิ่งไป นู่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ พี่กันคนดีของฉันก็เดินมานู่นแล้ว ส้มฉุนมองตามสายตาของเดีย ก็เห็นกันในชุดนักศึกษา หน้าตาฟกช้ำ กำลังเดินตรงมาหาพวกเธอ งั้นฉันไปก่อนนะ แล้วแกก็ไม่ต้องบอกด้วยว่าฉันแอบอยู่ในห้องเรียน เออ ส้มฉุนรีบลุกจากระเบียง แล้วเดินเข้าไปแอบในห้องเรียนใกล้ๆ เธอยืนพิงกำแพงห้อง และเอาหูแนบแอบฟังอยู่ เพื่อนเธอล่ะ พี่กัน คือ หนูไม่รู้ค่ะ กันตอบสั้นๆ แล้วเดินเข้ามาภายในห้อง ที่ส้มฉุนยืนอยู่ พี่กัน พี่จะใช้ห้องนี้เหรอคะ ทำไมต้องรีบหนีมาแอบแบบนี้ด้วย อะไรคะ พี่พูดเรื่องอะไร กันเดินเข้ามาใกล้ๆเธอ ทำให้เธอเห็นรอยช้ำที่มุมปากได้อย่างชัดเจน พี่ไปโดนอะไรมาคะ หรือว่าสาวๆตบเอา ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ป่านนี้เรื่องที่พี่บอกออกไป ไม่น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้ ไม่เห็นรู้เรื่องนี่คะ ขอตัวนะคะ เธอที่กำลังจะเดินออกไป ถูกเขาคว้าแขนเอาไว้ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่คิดจะช่วยทำแผลให้บ้างเลยเหรอ มุกนี้ไม่ผ่านนะคะ พี่ต่อยกันตั้งแต่เมื่อคืน คงไม่ปล่อยแผลไว้แบบนั้น แล้วมาให้หนูทำให้หรอกนะคะ ไหนบอกไม่รู้ไง การยิ้มเล็กๆที่มุมปาก ทำให้ส้มฉุนเลิกลัก แล้วรีบดึงแขนออกจากเขา ก็เพิ่งรู้ และคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ขอตัวนะคะพี่ เธอรีบเดินไปหาเพื่อน แล้วพากันเดินหนีไปทันทีด้วยความเขิน ความน่ารัก ในแบบของเธอสินะ ที่ทำให้ฉันหลงได้ขนาดนี้ และเย็นวันนี้หลังเลิกเรียน กันก็เข้ามาภายในห้องของส้มฉุนอีกเช่นเคย โดยอ้างว่ามาเอาเนคไท และออดอ้อนให้เธอช่วยทายาที่แผลให้ จนเธอยอมทาเพื่อแลกกับการที่เขาจะออกไปโดยเร็ว พี่กันคะ ทายาเสร็จนานแล้วนะ เมื่อไหร่พี่จะกลับไปสักที หนูจะทำธุระของหนูบ้าง เธอยืนกอดอกบนกันที่นอนอ่านหนังสือการ์ตูนอย่างสบายใจบนโซฟา ก็ทำสิ ไม่เห็นต้องอายเลย แต่นี่ห้องหนูนะ พี่จะมานอนแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ย ก็ได้ กลับก็ได้ งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่มหาวิทยาลัยนะ แล้วอย่าคิดแอบหรือหนีพี่อีก ทำไมหนูต้องฟังคำสั่งของพี่ด้วย ก็ลองไม่ฟังดูสิ ได้รู้กันทั่วแน่ เธออยากให้พี่ประกาศบอกรักเธอให้ดังทั่วทั้งมหาวิทยาลัยก็ลองดู บ้า คิดว่าตัวเองหล่อ รวย ใครๆก็หลงชอบ แล้วจะมาทำแบบนี้กับคนอื่นได้งั้นเหรอ จะลองดูไหมล่ะ น้ำเสียงสุดหื่น แววตาแสนเจ้าเล่ห์ เขากำลังเดินเข้ามาใกล้เธอ หยุดเลยนะ หนูไม่หนี ไม่แอบพี่หรอก หนูไม่ได้มีดีพอที่จะทำให้คนอย่างพี่มารักได้ ถึงเธอจะพูดแบบนั้น พี่ก็ไม่สน เพราะพี่ชอบเธอจริงๆ ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้ต้องการหว่านเสน่ห์ด้วย แล้วเจอกัน เขาพูดจบ ก็เดินยิ้มออกไปจากห้องของเธอเช่นเคย คนบ้า เขินนะเนี่ย พูดอะไรก็ไม่รู้ และในวันต่อๆมา กันก็จะมาหาส้มฉุนทุกวัน ทั้งที่มหาวิทยาลัยและอพาร์ตเมนต์ของเธอ ชวนทานอาหารทุกมื้อ ชวนอ่านหนังสือสอบ ดูหนัง ฟังเพลง ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ ส้มฉุนได้เห็นถึงความนุ่มนวล อบอุ่น แสนดี เมื่อได้รู้จักเขามากขึ้น ตลอดระยะเวลาที่เขาตามจีบเธอ เขาตัดสาวๆในสต็อกทิ้งไปหมด และปกป้องเธอจากทุกสิ่งที่ไม่ดี ทั้งชายหนุ่มที่ยังคงหลงเสน่ห์เธอในวันนั้น กันก็ขัดขวาง มีทั้งหึงบ้าง หวงบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนกันไม่ได้รู้จักกับส้มฉุนมากขึ้น เขาก็ยิ่งหลงรักเธอมากไปอีก จากสาวธรรมดา แต่ตอนนี้เธอดูไม่ธรรมดา เธอเป็นสาวเซอร์ที่มีสไตล์และมีเสน่ห์ทำให้กันระแวงชายหนุ่มคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง จนวันนี้เขาต้องการความแน่ชัดจากเธอ เพื่อให้แน่ใจได้ว่า เขาคือคนที่เธอรัก ภายในห้องของส้มฉุน เวลาทุ่มกว่าๆส้มฉุน พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหม กันที่เอาแต่จ้องหน้าของเธอ ที่อ่านหนังสืออยู่พูดขึ้น อะไรคะ พรุ่งนี้พี่จะสอบแล้ว ไม่อ่านหนังสือหรอ พี่อยากแน่ใจก่อนว่า เราสองคนสามารถใช้สถานะแฟนกันได้หรือยัง ถ้าพี่จะไม่เจ้าชู้ หนูก็ตกลงค่ะ กันยิ้มกว้างเมื่อส้มฉุนตอบแบบนั้น พี่ไม่เคยเจ้าชู้ แต่ที่พี่เป็นเมื่อก่อนนี้ พอพี่ยังไม่เจอคนที่ใช่ แต่ตอนนี้พี่เจอแล้ว เขาเดินเข้ามากอดเธอ มือไวนะคะพี่ ต่อไปพี่ก็สามารถบอกใครๆได้แล้วว่าเราเป็นแฟนกัน ค่ะ แต่ตอนนี้กลับบ้านได้แล้วค่ะ ดึกมากแล้ว ครับ แต่ก่อนไปพี่ขอ ขออะไรคะ เขาจูบเธออย่างไวและกอดเธอเอาไว้แน่น พี่กัน คนเจ้าเล่ห์ทั้งคู่หยอกล้อกันอย่างมีความสุข ภายในห้องของส้มฉุน จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Napha story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ